อู้ มันต้องอย่างนี้ ถ้าข้า ใครมาจีบแนนซี่นี่ตายแน่เลย แนนซี่เตะหนักมาก โอ้โห ดูครับมินนี่ตาลอยแล้วครับดูพี่แนนซี่เตะ
อ่ะมินี่อ่ะมามัม
นะครับอืม โอ้โห
เอามานี่ใส่นี่ใส่นี่
ต้องเอากระสอบทรายแล้วแนนซี่ ถ้าผ้ามันมีมันมันไม่ได้แรงอ่ะ มันปลิว ต้องเป็นกระสอบทราย
ไม่เอาไม่แทะกระดูกไม่แทะไม่ต้องแทะกระดูก
โอ้โห ใครจะจีบแนนซี่นะครับ
อุ้ย
ต้องคิดใหม่นะครับ โอ้โห เตะแรงมากนะครับ เตะแรงมาก
โอ้ยไม่เคี้ยวกระดูกลูก
ๆนะครับโอ้โห
ฟันหักนะ
โอ้โห ดีครับ นักมวย
เอาเอา ถ่ายมาให้หน่อยสิ
ถ้าเจอสถานการณ์จริงแนนซี่ก็ เตะเลยครับ
อ่ะ
เล็งไปที่ก้านคอ หรือช่วงท้องนะครับ นี่ โห เตะแน่นมากนะครับ
นี่อ่ะ อันนี้อ่ะ
นี่
อันนี้อ่ะ
ถ้าได้สามร้อยล้านวิวเดี๋ยว พี่แบ่งให้แนนซี่ล้านห้า <laughs> โอ้โห
เอา อันนี้อ่ะ มินนี่
มินนี่ดูพี่แนนซี่ดิ โตไปเตะแบบนี้นะลูก เนี่ยนักมวย ไปป้องกันตัวเองลูก มามัมกันลูก มามัมกัน มามัมกัน มามัมกันลูก อู้